เอ้ย
คนไหนชื่ออัญญายกมือขึ้น
อ่ะ ไอวายกมือ
เอาเหมาหมดเลย เหมาทั้งหมด
อันไหนทุจ้าหน่อยทุจ้าหน่อย
สวัสดีค่ะ
ทุสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหน่อยแล้วลูก
สวัสดียังไงคะ
ไอวาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไหนสวัสดียังไงลูก
ทุจ้าดิไอวาไอวาทุจ้า
จ้า
สวัสดีค่ะ
เรา
โอ้ตบมือ
คนนี้เป็นชงนมชงนม
นี่อยู่กับมามิไงโอ้ย อยู่กับมามิไงไอวา อันยา
กี้เขาชอบทำเสียงเงี้ย อ่ะคนไหนไอวายกมือขึ้น <laughs> ไหนไอวายกมือหน่อย
คนไหนสวยยกมือขึ้นค่ะ คนไหนสวยคะยกมือแล้ว อัญญายกมือเลยคนไหนสวย คนนี้ค่ะ อัญญาสวยค่ะ อัญญาสวยมากค่ะ เอาใหม่ลูก <laughs> เป็นไร แม่มแม่มเหรอ Are you hungry? วันนี้แต่งตัวสวยนะดูสิชุดมีการแบบรัดเอวด้วย
แต่งตัวเหมือนสาวฝรั่งเศสเลย ดูแบบมีเอวเลยอ่ะอัญญา
เขินเขิน แม่แม่แม่เขินทำไม
แต่ดูอย่างนี้แล้วไอ้ว่าเอวตันกว่านะ
ใช่เขาตัวหนากว่า
อืม นี่คนนี้พิ้วเลยนะโอ้ตบมือตบมือ
ใหญ่แค่หน้า
<laughs> ใหญ่ขนาด โอ้
ค่ะ
มันเรียกว่าหนูอ้วนไม่ได้นะคะ
ก็ที่คุณหมอบอกไงคนนึงแก้มใหญ่คนนึงพุงใหญ่
เอ๊ะ เหนื่อยเลยเหรอเลย
ไอวา ไอวาคนไหนสวยยกมือขึ้น
เออหนูสวยเหรอคะเออหนูสวยค่ะ
มาหามามีแล้วใครจะมาหามามีอัญญาเหรอ ไอวาด้วยเหรอสองคนเลยเหรอคะ โอ้โหมาหามามีเหรอคะ อะไร โอ้ เก่งเก่งเก่งโอ้